สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม Minecraft นะครับ แล้วก็เป็นมินิเกมอีเวนต์นะครับ map ที่ชื่อว่าวิ่ง สี่ เอ นะครับ มาเล่นกันเลยดีกว่า ไปเลยกันเลยนะครับ Oh no โอเค ด่านง่ายๆนะครับ ด่านง่ายๆ ไม่ไม่ยากเย็นอะไรหรอก ด่านง่ายๆ ไม่ต้องกลัว เอาติด เฮ้ย ของกระจอก เฮ้ย เออ โอ้โห ไปรวดเดียวเลย อันนี้เกลียดมากครับ ชึบ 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 เออ จับแล้ว เอ้ย ทำไมตกอันสุดท้ายวะ ทำไมตกอันสุดท้าย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเหรอ โอ้ย ใครก็ได้ฆ่าผมที ชึบ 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 แปว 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 ตึ๊ดตึ๊ด ผมกระจอกกระจอกจะมายุ่ง เอ้ย ด่านนี้มันง่ายจริงๆ อะไรอ่ะ Enter อะไรวะ แอะ เยอะเอ้ยเอ้ยเออเออ โอ้ จะเป็น part สองของของด่านนี้แหละ เพราะมันช้า โอ้ย เจ็บเหลือเกินอ่ะ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่ได้แอม จ้านายเอาไม่ใช่ ทางนี้ทางนี้ถูกแล้ว ถูกอะไรล่ะ ผิดเลย ผิดอีกแล้ว ผิดทาง อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ใช่ ลืมลืมลืมขออภัยด้วย เออไม่ใช่ โอเค เจอแล้ว เอ้ย no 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 จำ อันนี้ค่อยๆไป อุ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลกใจเย็น ใจเย็นเอ้ยไม่ใช่ใจเย็น ไปแล้วแล้วเออ อืมต้อง เออเดี๋ยวลุงรีบๆไปโอกาสหมดก่อน โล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  ไปกันเลยอ่ะ เย้ เอ้ อือ เฮ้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  It is fast. ชาวล็อก ข้าคือชาวล็อก ไปกันเลย Cash Cash Overtime นะครับ ไปฟังกันเลยดีกว่า เอ๊ะเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เฮ้ย ทำไมไม่มีผ้าคลุมวะ ช่างมัน ช่างมัน จบแล้วครับพบกับด่านวิ่งสิเอนะครับ เป็นแมปที่กระจอกมากครับแมปง่ายๆครับไม่ยากเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย